สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูผัดเผ็ดปลาดุก มาเตรียมทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะ นำพริกกระเทียมลงผัด จากนั้นใส่เนื้อปลาดุก ปลาเริ่มสุกใส่มะเขือเปราะ เริ่มสุกแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาล ใส่น้ำมันหอย ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ จากนั้นคนเบาๆให้เข้ากัน ใส่กระชายซอย ใส่ใบมะกรูดและพริกชี้ฟ้า จากนั้นใส่พริกไทยอ่อนค่ะ โรยกะเพราหอมๆเลยนะคะ ชิมรสตามชอบมาจากทานกันค่ะ รสจัดจ้านหอมสมุนไพรค่ะ ทำทานกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ